ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอาละยังไงผีคาดได้เชสโก้แต่ว่าสองเซนเตอร์ยังคงเดี้ยงอยู่นะ เมื่อบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองที่กล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนจะพบกับบอร์นมัธในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ว่าลุ้นเห็นกองหน้าบาเยิร์นเบนจามินเชสโก้กลับสู่กลุ่มใช้งานอีกครั้ง แต่ว่าสองกองหลังประสบประสบการณ์อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็มัชไทเดริกยังคงบาดเจ็บไม่พร้อมที่จะแข่งขันนะเชสโก้เองหายหน้าหายตาไปร่วมเดือนเพราะว่าเจ็บเข่าจากเกมที่พบกับสเปอร์ตอนต้นในพฤศจิกายน โดยเวลานี้อาการดีขึ้นตามลำดับพร้อมกับฟาดแข้งเดอะเชอรี่ทว่าแม็กไกวร์เองนั้นกล้ามเนื้อหลังเข่าเจ็บ ซึ่งเจ็บอีกจากนัดเดียวกันที่ไม่ดีขึ้นรวมถึงเดริกที่อาการเจ็บหลังฟื้นช้ากว่าการคาดหมายเอาไว้แม็กไกวร์เองพลาดในการลงสนามเดริกพลาดแข่งขันเบนจามินเชสโกก็เอาไว้ต้องตามดูอาการก่อนเราเหลือการซ้อมอีกประมาณสองมื้ออามาริมที่กล่าวเปิดปากนะฮะซึ่งโดริกเองก็รู้สึกปวดหลังอาจจะดูไม่ใช่อาการเจ็บหนักนะเพราะยังคงเล่นจนจบเกมพบกับทางด้านของคริสตัลพาเลซได้แต่เจ้าตัวนั้นรู้สึกปวดบางครั้งคิดว่าผ่านไปสักสัปดาห์ก็จะหายแล้วแต่ถึงตอนนี้ยังคงประแป๊บอยู่ดังนั้นก็ต้องประคบประงมให้ดีในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะรอลุ้นกันช่วยกันนะว่าเชสโก้ แม็กไกวร์และก็หน้าของมัชทาโนริกจะกลับมาพร้อมกันได้ตอนไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่อบาเยิร์นสนใจดึงเมนูเสริมทัพ โดยคอบบี้เมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะฮะของแมนยูเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยคริสเตียนฟ็อกผู้สื่อข่าวของสกายเยอรมนีรายงานข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกว่าคอบบี้เมนูมิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีของแมนยูนั้นเป็นหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมทัพของบาเยิร์นมิวนิก โดยเมนูเองตกเป็นข่าวกับการย้ายออกจากทางด้านของจินโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากยิ่งขึ้นโดยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของนาโปลีมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วและมีการรายงานข่าวว่าทีมดังแห่งเมืองเนเปิลนั้นวางแผนที่จะดึงนักเตะไปร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามนาโปลียังคงต้องเผชิญกับการแข่งขันจากสโมสรชั้นนำอย่างอาร์เซนอล เรอัลมาดริดและก็บาเยิร์นมิวนิกที่แสดงความสนใจเมนูในครั้งนี้เช่นเดียวกันผมเองนั้นได้ยินข่าวลือมาแล้วว่าบาเยิร์นเองนั้นต้องการเซ็นสัญญากับดาวเด่นแมนยูในตลาดหน้าหนาวนี้แนี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สำหรับบาเยิร์นมิวนิก ฟ็อกซ์ได้เปิดเผยสำหรับช่วงซัมเมอร์แล้วแน่นอนว่าพวกเขานั้นมีลิสต์รายชื่อผู้เล่นมิดฟิลด์ที่ต้องการอยู่หลายคน พวกเขานั้นกำลังมองหาผู้สืบทอดตำแหน่งเรออน โกเรกาซึ่งก็กำลังจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์นะ ซึ่งคอบบี้เมนูนั้นอาจจะเป็นผู้เล่นเป้าหมายบาเยิร์นจริง และกำลังมองหาผู้เล่นอายุน้อย ผมไม่แน่ใจนะว่าเมนูเนี่ย จะเข้ากับแผนในครั้งนี้ได้หรือไม่ แต่ว่าที่แน่นอนเลยนะว่าเขานั้นเป็นหนึ่งในตัวเลือกในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะคอบบี้เมนูกับอนาคตที่ยังไม่รู้จะซ้ายหรือจะขวาดี เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงเมื่ออโมริมขอต่อรองยื้อสามแข้งแอฟริกันเตะวันจันทร์นี้ก่อนจะได้ไหม โดยสโมสรแมนยูจะได้คำตอบภายในวันเสาร์จากทางด้านของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติของสามแข้งอันได้แก่ไบรอัน เอมเบโม อามัด ดิยันโร และก็นุแซมาซรุย อนุญาตให้อยู่เตะคืนวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม พบกับบรามัตหรือไม่ ซึ่งเอมเบโมเอง อามัด ดิยันโรเอง และก็มาซรุยเอง ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่จะเปิดฉากในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม อย่างไรก็ตามปีศาจแดงเองนั้นขอยื้อช่วยต้นสังกัดส่งท้ายก่อน ซึ่งคำร้องขอนี้ถูกส่งไปยังสามสหพันธ์ระหว่างสัปดาห์ อย่างเร็วก็รอคำตอบในวันศุกร์นี้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าในครั้งนี้ โดยเฮดโค้ชอาโมริมก็หวังจะให้เป็นข่าวดีในครั้งนี้อย่างยิ่ง เรายังคงพูดคุยกับนักของทีมชาติของทั้งสามคนอยู่ อาโมริมก็ได้กล่าวในงานแถลงความพร้อม โดยเกมจะแข่งขันในวันจันทร์นะ พวกเขาอยู่ที่นี่และก็กำลังฝึกซ้อมกันอย่างดี เรานั้นกำลังพยายามที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ มันน่าหงุดหงิดใจที่ไม่รู้นะว่าใครพร้อมที่จะลงเล่นบ้าง แต่ว่าอีกทางหนึ่งเป็นเพราะว่าไม่มีใครรู้ดีนะว่าใครจะได้ลงเล่น ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกคนนั้นฝึกอย่างเข้มข้นในครั้งนี้ เราเองนั้นมีผู้เล่นที่พร้อมรับมือกับทุกอย่างแล้ว ด้วยเวลาเตรียมตัวที่ยาวนาน สัปดาห์นี้เราจะได้คำตอบจากทุกสหพันธ์แห่งชาติของนักเตะเมื่อไหร่ ผมไม่แน่ใจนะว่าสถานการณ์ของแต่ละคนนั้นจะเหมือนกันหรือไม่ ซึ่งแต่ละทีมมีแนวโน้มและก็แนวความคิดของตนเอง เกี่ยวกับเวลาที่พวกเขาต้องการผู้เล่นไปฝึกซ้อมในครั้งนี้ โดยคาดกันดีนะว่าจะทราบผลยินดีการตัดสินใจในวันศุกร์นี้ หรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ ซึ่งโมร็อกโกนั้นเตะรอบแบ่งกลุ่มเร็วสุด ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ส่วนแคเมรูนและก็ไอวอรี่โคสต์กลุ่ม F ร่วมกันโหวตนัดแรกคล้อยหลังไปอีก สาม วันคือ ยี่สิบสี่ ธันวาคมในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ยื้อสุดน่าจะแค่ สิบห้า ธันวาคมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ก่อนแล้วค่อยไปก็ได้กัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับผีแดงต้องบดบี้คู่แข่งสโคจวกอาโมริมไม่เข้าใจวัฒนธรรมแมนยูชี้ไม่คู่ควรจะคุมทีมผีสักเท่าไหร่นัก เรียกว่าพังหมดนะฮะปรัชญาผีแดงในครั้งนี้เมื่อพอสโคอดีตมิดฟิลด์คนดังวิจารณ์โรเบนอาโมริมบอกว่าไม่ใช่กุนซือที่เหมาะสมกับแมนยูชี้สไตล์เน้นความปลอดภัยขัดกับด้านของดีเอ็นเอเกมรุกที่เร้าใจในแบบของผีแดงแม้ว่าทีมเก็บชัยต่อเนื่องรั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนพร้อมที่จะพุ่งเป้าไปใส่ผู้บริหารว่าไม่เข้าใจวัฒนธรรมสโมสรแห่งนี้ในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักเมื่อพอสโคตำนานกองกลางของฝั่งแมนยูสุดจะทนออกโรงจ้วกบริเวณอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสบอกว่าไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่จะเข้ามากุมบังเหียนทัพปีศาจแดงโดยให้เหตุผลเป็นคนที่ไม่เข้าใจวัฒนธรรมของสโมสรแห่งนี้สักเท่าไหร่นักโดยอัมบริมเองค่อยๆเปลี่ยนแมนยูให้กลายมาเป็นทีมที่ เล่นแบบเน้นความปลอดภัยและก็ผลเกมการแข่งขันโดยที่มันนั้นเริ่มเห็นผลอย่างต่อเนื่องแล้วเพราะว่าทีมสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้หลายครั้งและอันดับของพวกเขาเองนั้นขยับขึ้นมารั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนมียี่สิบห้าแต้มตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงแปดแต้มและก็การเล่นในลีกสิบห้าแมตช์ในครั้งนี้ โดยอย่างไรก็ตามสโคเองกลับบอกว่าสไตล์การเล่นของอาโมริมนั้นไม่ใช่วิถีของแมนยูเลยพร้อมกับชั่วกุนซือชาวโปรตุเกสโอบราเบอร์ราดาซีโอและก็เจสันวีค็อกผู้อำนวยการฟุตบอลบอกว่าผมไม่คิดนะว่าผู้จัดการทีมคนนี้จะเข้าใจสโมสรแห่งนี้พูดตามตรงนะผมไม่คิดนะว่าเขาจะเป็นคนที่เหมาะสมด้วยซ้ำไปแมนยูเองเป็นทีมที่เล่นแบบกล้าเสี่ยงและก็เน้นการเล่นเกมที่สนุกเร้าใจมากกว่าเนื้อสิ่งอื่นใดโดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ทำให้แฟนๆบอลนั้นลุ้นจนแทบตกเก้าอี้พร้อมกับลุยตลอดเวลาปีที่เลี้ยงเอาชนะคู่แข่งมีจังหวะยิงและก็มีลูกยิงลูกเล่นทักษะต่างๆแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแบบนั้นเลยเราพูดถึงสโมสรนี้เหมือนเป็นสโมสรที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วพวกเขามีโอมาเบอร์ดาเจสันวิลค็อกซึ่งก็น่าจะเก่งมากในงานของพวกเขาเก่งมากในสิ่งที่ทำแต่พวกเขานั้นไม่ใช่คนของแมนยูเลยพวกเขาไม่รู้เลยนะว่าเป็นอย่างไรเวลาต้องซื้อนักเตะแบบแมนเชสเตอร์หรือว่านำผู้จัดการทีมแบบของแมนยูเข้ามาร่วมในครั้งนี้ ถ้าคุณไปดูอ่าสปอร์ติ้งริชมอนด์แล้วคุณก็จะเล่นกองหลังสามคนนั้นคือไม่ใช่เลยนะแมนยูเนี่ยไม่เคยทำแบบนั้นด้วยพวกเขาทำแบบนั้นไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆและมันได้รับการพิสูจน์แล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมาและผมก็พูดถึงช่วงก่อนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยซ้ำไปที่มันเป็นระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หรือว่า สี่ สี่ สอง มาโดยตลอดเล่นเพื่อความบันเทิงให้กับแฟนบอลดีกว่าไหม เขาไม่ใช่สิ่งนั้นอยู่แล้วในตัวเลขนี้ พวกเขาส่งกองหลังมาเพิ่มเติมถึงสี่คนตอนเจอกับเวสต์แฮม สมัยก่อนถ้าเราขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ ผู้จัดการทีมจะพูดเสมอว่า เฮ้ยต้องไปต่อแล้ว ลูกที่สอง ลูกที่สาม และก็ลูกที่สี่ ผมจำได้ครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นตอนที่เราเจอกับเชลซี เราขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ แล้วเราก็ถอยไปตั้งรับกันนิดหน่อย ตอนนั้นเชลซีเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ผู้จัดการทีมโมโหสุดขีด หลังจบเกม เรื่องแบบนั้นไม่เคยเกิดขึ้นที่นี่ เมื่อคุณยิงได้หนึ่งลูก คุณต้องไล่บี้เอาลูกที่สอง คุณต้องบุกใส่ทุกครั้ง ผมคิดว่าเขาเองไม่เข้าใจสิ่งนี้เลยสักนิดเดียว นี่แหละผมเป็นว่างานนี้สโคได้เล่าประสบการณ์สมัยนั้นนะฮะ ที่อยู่กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบอกว่าวัฒนธรรมแมนยูนั้นไม่ใช่ยิงแล้วก็ตั้งรับ แต่ว่ายิงแล้วก็ยิงแล้วก็ยิง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ